ใกล้สิเบิดแล้วบ่
นั่งอยู่ครับ
โฟกัสโอ้ย
สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกแล้วนะครับ
เอาไว้
พอดีจะถึงบ้านแล้วนะครับ งานเข้าอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นแก้ว เป็นรูเบิ่มเลยนะครับ ล้อหลังใช้งานไม่ได้เลย เลยต้องเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งทั้งยางนอกยางในนะครับ ปีหนึ่งแล้ว
จะสมอยู่กับไอ้ยางเกรดไอ้ธรรมดาทั่วไปเนาะยาง
ครับ รถวัยรุ่น <laughs> คราวก่อนก็เปลี่ยนเบรกนะครับ เปลี่ยนเบรกเสร็จก็ขึ้นเต่างอย ขึ้นเออขึ้นเขาอ่าไปบ้านลุงพล เบรกก็ติดอีก นี่นะครับ จะเข้าบ้านอยู่แล้วได้ยางใหม่เลย หายซ่าเลยทีเนี้ย ขึ้นไปซ่าแป๊บเดียวนะครับ ลงมาในเรื่องเลย น่าเป็นแก้วเนาะ แผลเริ่มเลย
ก็แพ้ใหญ่ทะลุยางอีกอย่างหนึงยางยางมัน
ยางมันบางแล้ว
แม่นครับหมดสภาพแล้ว
เนาะ หมดยางหมดสภาพแล้วด้วยนะครับ แต่คนขับยังบ่ทันหมดสภาพเด้อ ยังไปได้ต่ออยู่เด้อครับเด้อ
ยัง ยังบ่เสื่อมสภาพ
บอบอบอคนขับยังยัง โชคดีหน่อยนะครับ พอดี มันมาอันนี้ตอนที่อยู่หน้าบ้านช่างพอดีเข็นมาหน่อยนึง ถ้าเป็นอย่างวันคราวก่อน โอ้โห สี่กิโล โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนด่าว่าอะไรอะไรก็ลงแต่คลิป โอเคนะครับ